การมีชีวิตอยู่อ่ะดูเหมือนจะเจ็บปวดยิ่งกว่าการตายอ่ะพอมาเจอประโยคเนี้ยฟังฟังสตันเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่คนคนนั้นจะทุกข์ใจขนาดไหน
อืม ความต้องการของคนเราก็เหมือนกับพีระมิด พีระมิดที่มีฐานด้านล่างใหญ่สุดแล้วค่อยๆเรียวแหลมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ฐานล่างที่ใหญ่ตรงเนี้ยก็คือความรักแล้วก็ความห่วงใย
เราต่างก็เติบโตมากับปัญหาต่างๆมากมาย และเราเนี่ยก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง ถึงแม้จะยากแค่ไหนก็ตาม และครั้งนี้ ครั้งไหนเราก็จะผ่านมันได้เช่นกันนะครับ
แต่อยากให้มองในมุมว่าชะตากรรมในชีวิตของเราอะค่ะ สามารถก่อตั้งสภาพชีวิตภายในเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดได้ในแบบที่เราเป็นได้ค่ะ
Happy Voice Club Inspired เรื่องราวบันดาลใจจากคนหนึ่งถึงทุกคน
สวัสดีค่ะ มุ้ยค่ะ
โนริโอะครับ
ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๊กกูค่ะ
วันนี้อยากชวนทุกคนย้อนวัยกลับไปตอนม.ต้น ตอนนั้นชีวิตของทุกคนเป็นสีอะไรกันบ้างคะ
อืมไกลเหมือนกันนะมอต้นเนี่ย
ไม่ออก
แอบกลัวแต่ถ้าทุกคนนึกออกเนี่ยแสดงว่ายังไม่แก่แน่นอนค่ะ ค่ะงั้นขอชิงตอบก่อนเลยนะคะว่าของกูเนี่ยกูว่าสีรุ้งเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นนะคะจากเด็กใต้ค่ะก็กลายไปเป็นเด็กอีสานช่วงนั้นเนี่ยก็เปิดประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันนะคะก็เราได้ย้ายโรงเรียนนะคะย้ายตามครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในช่วงนั้นนะคะมันใหม่หมดเลยค่ะของเพื่อนๆคนอื่นสีอะไรกันบ้างคะ
อืม ของของฟางแล้วกันของฟางรู้สึกว่าให้สีแดงเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่สนุกแล้วก็ท้าทายอ่ะคือมันเป็นช่วงที่ต้องแบบจำได้ว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองนะต้องสร้างตัวตนในโรงเรียนอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยตื่นเต้นกับการไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ
อืม สีรุ้งก็มาสีแดงก็มา งั้นผมเป็นสีเหลืองแล้วกันครับเพราะช่วงนั้นน่ะมีความสุขมากๆเลยนะครับตอนที่ได้ไปโรงเรียนนะครับรู้สึกมีชีวิตชีวานะครับอย่างเช่นตอนที่แบบได้เตะบอลพลาสติกกับเพื่อนเนาะ ก็ปกติเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็แทบจะเตะทุกเที่ยงแล้วก็ทุกเย็นเลยครับ
ก็กลับมาที่คนตั้งคำถามนะคะ ถามเองแล้วก็รู้สึกว่าตอบยากเหมือนกัน <laughs> ทีนี้ ขอเป็นสีเขียวละกันค่ะ รวมกับเพื่อนๆเมื่อกี้จะได้เป็นไฟจราจรนะคะ
อืม
<laughs> เออ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็เพราะว่ารู้สึกสดชื่นนะคะ ตอนมอต้นเนี่ยไปซ้อมดนตรีทุกวันเลย และทุกครั้งที่ซ้อมเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แชร์เรื่องสีนะคะ วันนี้ทำไมเราถึงคุยกันเรื่องนี้ก็เพราะว่าพวกเราอะไปอ่านเจอเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งมาค่ะ เรื่องราวของผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าปฏิวัติมนุษย์ใหม่ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของดอกเตอร์ไดสกุอิเคดะ ประธานองค์กรโซคาสากล เป็นเรื่องจริงของสมาชิกท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณคัตจึโยะค่ะ คุณคัตจึโยะ ป่วยเป็นโรคหัดตอนอายุเจ็ดปีทำให้เป็นต้อหินเรื้อรังค่ะ จากนั้นพออายุได้สิบสี่ปีเนี่ยก็สูญเสียการมองเห็นแทบทั้งหมด จนสุดท้ายแล้วอะมองไม่เห็นอะไรอีกเลย ทุกคนลองนึกดูเนาะจากที่เราแชร์กันเมื่อกี้เนี่ยช่วงมอต้นของพวกเราเนี่ยมีสีสันใช่ไหม คุณคัตจึโยะเนี่ยก็คงจะมีสีของตัวเองเหมือนกัน แต่การที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสีดำไปหมดเลยเนาะ
อืม
ก็ตัวเธอก็คงจะอยู่กับความรู้สึกสิ้นหวัง คงจะรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยเจ็บปวดซะยิ่งกว่าการจากโลกนี้ไปอีก
ค่ะ ตอนที่อ่านในปฏิวัติมนุษย์ใหม่เนาะก็ตอนที่เจอประโยคที่มุ้ยพูดถึงเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าการมีชีวิตอยู่อ่ะดูเหมือนจะเจ็บปวดยิ่งกว่าการตายอ่ะพอมาเจอประโยคเนี้ยฟังฟังสตันเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เราคิดทบทวนว่าคนคนนั้นจะทุกข์ใจขนาดไหนเขาถึงต้องรู้สึกแบบนั้นได้อ่ะแสดงว่ามันน่าอึดอัดมากเลยนะที่การมีชีวิตอยู่ถ้าถ้าเรามองกันแบบความคิดของคนทั่วไปเนาะมีชีวิตอยู่ก็ดีกว่าตายแน่ๆอยู่แล้วอะแต่ว่าสำหรับคุณคัตจึโยะเขารู้สึกว่ามันเจ็บปวดกว่าตายอีกอะก็เลยอยากจะชวนทุกคนคุยถึงเรื่องของภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความทุกข์ในจิตใจค่ะที่ฟังว่ามันเป็นสิ่งที่คนยุคนี้เจอกันจนแทบจะเรียกว่าเป็นเรื่องปกติเลยก็ได้อืม
อืม
ใช่ใช่เลยค่ะฟางพอฟางพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะของกูเองนะคะก็มีประสบการณ์เหมือนกันค่ะเป็นประสบการณ์จากคนรอบตัวจากเพื่อนๆนะคะแล้วก็เออคนในครอบครัวค่ะก็เคยเป็นโรคนี้ซึ่งก็เหมือนโรคเนี้ยค่ะก็พบเจอได้บ่อยมากๆเลยนะคะในปัจจุบันแต่ก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งอะค่ะว่าบางครั้งเนี่ยไม่ต้องไปถึงขั้นเป็นโรคหรือว่าป่วยทางใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แค่แบบเราคิดลบๆอะค่ะหรือความทุกข์ของเราอะก็ส่งผลให้ป่วยทางกายได้เลยนะคะยกตัวอย่างเออง่ายๆนะคะอย่างส่วนตัวเองเนี่ยเคยเครียดเหมือนกันก็กดดันจากปัญหาเครียดสะสมจนกลายเป็นแบบว่าโรคแปลกๆอะค่ะเช่นเราไม่เคยเป็นโรคนี้เลยก็กลับจะกลับมาเป็นอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้เป็นโรคแปลกๆพอหายจากโรคนี้ปุ๊บก็กลายเป็นอีกโรคหนึ่งอะไรเงี้ยวนๆเวียนๆหรือว่าเจอโรคใหม่ๆอืม
อืม อืม
ผมเองเนี่ยก็มีเพื่อนน้องหรือว่าคนรอบตัวหลายๆคนเลยนะครับว่าเป็นซึมเศร้ากันเยอะเลยครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากปัญหาส่วนตัวนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหาทางออกไม่ได้นะครับซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเขาเลยนะครับไม่มีใครที่พร้อมจะรับฟังถึงมีคนฟังเนี่ยก็รู้สึกถึงความไม่สบายใจเนาะเพราะว่าบางเคสเนี่ยก็หาทางออกไม่ได้นะครับทุกราวกับว่าอยู่ในนรกนะครับก็เหมือนกับที่ได้พูดเนาะว่าแบบมันเจ็บปวดยิ่งกว่าตายซะอีกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ปล่อยตัวเองไปกับความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่นะครับบางรายเนี่ยก็ฆ่าตัวตายสำเร็จนะครับ
อืม อืม
อืม ที่เราคุยกันมันจะมีทั้งเอ่อสเกลของความทุกข์เล็กๆใช่ไหมคะที่แบบอาจจะเกิดขึ้นในบางช่วงเวลาที่ที่เราทุกคนมีอยู่แล้วแหละเราใช้ชีวิตในแต่ละวันมันมีความทุกข์ หรือบางทีก็อาจจะใหญ่ขึ้นอย่างเป็นการป่วยทางใจแบบโรคซึมเศร้าที่เราคุยกันเพราะว่าสิ่งสำคัญอันนึงเนี่ยก็คือเราแบบสังเกตเห็นมันไหมอ่ะอืมว่าความทุกข์แบบเนี้ยมันมันเกิดขึ้นในตัวเราเองหรือว่ามันเกิดขึ้นในคนรอบตัวของเราหรือเปล่าใครฟังอยู่อาจจะลองสังเกตทั้งตัวเองแล้วก็ลองลองนึกถึงคนรอบตัวที่เราเจอก็ได้นะคะว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนจนเรามองเห็นได้ด้วยตาแต่ว่าเอ๊ะถ้าเราใกล้ชิดเขาหรือว่าใส่ใจมากพอค่ะรวมถึงใกล้ชิดตัวเองด้วยนะคะเราอาจจะสัมผัสได้ว่ามันมีความทุกข์หรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ในจิตใจของเขาที่ที่คุยเรื่องนี้กับทุกคนเพราะว่าฟางอ่ะเคยเจอเหตุการณ์นี้มากับตัวนะคะกับรุ่นน้องที่ทำงานคือในช่วงนั้นเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งที่เวลาใครเจอหน้าเขาอ่ะเราก็จะสัมผัสกันได้ว่าเหมือนเขามีเมฆทะมึนอะไรบางอย่างหน้าตาของเขามันฟ้องออกมาเลยว่าเขาทุกข์ใจอะไรแน่ๆเลยนะคะแต่การจะไปหาจังหวะเนาะที่จะแบบเปิดใจคุยกันหรือว่าเราที่จะโอบรับเรื่องราวของเขาเนี่ยมันท้าทายมากนะที่เฮ้ยเราจะไปนั่งฟังเขาจริงๆจังๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็เลยลองหาโอกาสนั่งนั่งฟังเขาอะค่ะวันนั้นเนี่ยก็น้องก็ร้องไห้ออกมาเลยค่ะแล้วก็ หลังจากที่เราได้นั่งฟังเขาความรู้สึกของเขามันก็ถ่ายเทมาที่เรานะคะ เชื่อว่าได้แบ่งเบาความทุกข์อะไรบางอย่างให้กับเขาแหละเพราะว่าเอ่อเราสังเกตว่าแววตาของเขาอ่ะมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะหลังจากที่เราได้นั่งฟังเขาซึ่ง วันนั้นเนี่ยจำได้ว่าแบบแทบไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรได้เอาจริงๆแล้วอ่ะคือแก้ไขปัญหาอะไรให้เขาไม่ได้เลยนะแล้วก็ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทันทีที่เรานั่งฟังเขาแต่อย่างน้อยฟังว่าความรู้สึกและความทุกข์ของเขาอ่ะมันเปลี่ยนไปจากเดิมอะค่ะ
อืม
เห็นว่าแบบพี่โนริโอเองก็เคยมีประสบการณ์ใช่ไหมพี่แบบไป เอ่อรับฟังหรือว่าฟังคนอื่นฟังความทุกข์ของคนอื่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับฟังคือแบบช่วงแรกๆก็เป็นเหมือนฟังเลยนะครับแบบ
อืม
คือเราก็ฟังเขาไปด้วยนะอย่างผมเคยมีประสบการณ์ที่ได้รับฟังนะครับจากแอปที่ยอดนิยมนะครับในช่วงของโควิดนะครับก็คือชื่อว่าสติแอปนะครับซึ่งก็มีทั้งเคสที่เจอปัญหาเรื่องงานความสัมพันธ์ครอบครัวนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบซึมเศร้าหรือว่าแบบกังวลตลอดเวลานะครับ
อืม
เอ่อ แต่ละคนที่แบบเคยมีโอกาสได้แบบลองฟังใครสักคนนะครับเคยเป็นเหมือนกันไหมครับว่าในเวลาที่เราเนี่ยอยากจะช่วยเหลือใครสักคนนะครับให้ออกจากความทุกข์และทำให้เขาเนี่ยมีความสุขได้เนี่ย แต่เรากลับรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะช่วยเขาได้จริงไหมนะครับเหมือนกับช่วงแรกๆที่ได้ฟังเนาะนะครับแต่จากประสบการณ์ตรงนี้นะครับก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าการที่เราจะช่วยใครได้สักคนจริงๆอ่ะ เราจะต้องมีทักษะการฟังนะครับซึ่งสำคัญมากๆนะครับคือเราจะต้องฟังอย่างไม่ตัดสินแล้วก็ไม่ยึดความคิดของเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราก็จะไปตัดสินว่าเขาต้องทำตามเราเนาะนะครับ
อืม
การที่เราอยากจะช่วยใครสักคนนะครับให้ออกจากความรู้สึกทุกข์นั้นนะครับก็ไม่ใช่การเสนอวิธีแก้ไขปัญหานะครับแต่เราก็แค่สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนที่ เขากำลังเล่าให้เราฟังอยู่นั่นเองครับ
เห็นด้วยกับพี่โนริโอะมากเลยนะคะ ถ้ามองในมุมว่าเราเป็นคนมีความทุกข์อ่ะเราก็พร้อมที่จะปลดปล่อยความทุกข์ของเรานะคะระบายความอัดอั้นตันใจของเราความลำบากใจอ่ะถ้ามีคนที่พร้อมรับฟังเราจริงๆ มันเหมือนแบบว่ามี safe zone มีพื้นที่ปลอดภัยอะค่ะให้เราแบบคอยพักพิงยามเหนื่อยใจเหนื่อยกายอะไรเงี้ยนะคะหรือแม้แต่กับตัวเราเองก็ได้คือแม้ว่าไม่มีใครรับฟังเลยไม่ไม่มีเพื่อนเลยอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยค่ะมีแค่ตัวเราเองอะค่ะ แค่เรานั่งนิ่งๆนะคะหามุมสงบสงบอะไรเงี้ยนั่งฟังเสียงหัวใจฟังเสียงร่างกายของตัวเองอะค่ะก็จะช่วยดึงสติแล้วก็ทิ้งความคิดลบๆไปได้มากเลยนะคะ
งั้นมุ้ยขอลองแชร์เทคนิคหนึ่งที่ได้มาจากคุณหมอหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้มุ้ยเคยพาคนใกล้ตัวที่ลงมือทำร้ายตัวเองเนี่ยไปพบคุณหมอมานะคะ ซึ่งคุณหมอก็อธิบายว่าความต้องการของคนเราก็เหมือนกับพีระมิด พีระมิดที่มีฐานด้านล่างใหญ่สุดแล้วค่อยๆเรียวแหลมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ฐานล่างที่ใหญ่ตรงเนี้ยก็คือความรักแล้วก็ความห่วงใย ที่คนทุกคนต้องการสิ่งนี้นะคะ พอความรักกับความห่วงใยได้รับการเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว มนุษย์คนนั้นเนี่ยก็จะพัฒนาไปสู่ขั้นที่สูงขึ้น คือการมีความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัย เนาะเหมือนที่เมื่อกี้ทุกคนเล่ามาใช่ไหมมีรู้สึก safe zone มีพื้นที่ปลอดภัยนะคะ แล้วถัดมาขั้นที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือการคิดคำนึงถึงคนอื่นนั่นเองอืมก็คือเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อน มีความรักมีความห่วงใยให้กับตัวเอง นะคะ แล้วมันก็จะนำพาให้เราสามารถที่จะมอบความรักความห่วงใยความรู้สึกดีๆตรงนี้ให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะแสดงความรักในรูปแบบไหน ได้บ้างนะคะ พูดออกไปเลยก็ได้ รักนะ เป็นห่วงนะ อ่ะหรือบางคนเขินให้พูดเนี่ยเขินมากไม่ไหวก็จับมือนะคะ กอดตบบ่าบ้างนะคะ หรือบางทีแค่นั่งด้วยกันใช้เวลาด้วยกัน พาไปเที่ยวหรือกับแค่เรานั่งฟังแล้วให้อีกฝ่ายได้พูดในสิ่งที่เขาอยากระบายออกมาตรงนี้ก็เป็นการแสดงความรักในรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
อืม เห็นฟังเรื่องพีระมิดมุยนะคะก็เห็นภาพเลยนะคะเดี๋ยวขอเล่าย้อนนะคะจากเบื้องต้นเมื่อกี้เนาะเรื่องคุณคัตจึโยะใช่ไหมคะก็มาจากปฏิวัติมนุษย์ใหม่นะคะบทประพันธ์ของดรไดซาคุอิเคดะประธานองค์กรโซคาสากลนะคะในตอนนั้นนะคะคุณคัตจึโยะอะค่ะก็ได้รับความรักจากคุณแม่เช่นกันนะคะก็คือคุณคัตจึโยะเนี่ยอยากเรียนโกโตะแม่ก็พาไปเรียนนะคะ แบบพาลูกไปเรียนโกโตะเลยหลังจากที่ลูกเอ่ยปากว่าอยากจะทำอย่างนี้นะคะ โดยเนื้อหาในปฏิวัติมนุษย์นะคะก็ได้บอกไว้ว่าในที่สุดความปรารถนาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะก็เริ่มต้นก่อตัวขึ้นในจิตใจของคัตจึโยะนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะจู่ๆเธอก็บอกกับคุณแม่ว่าเธออยากเรียนดีดโกโตะซึ่งโกโตะนะคะก็เป็นเครื่องดนตรีญี่ปุ่นชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นเครื่องสายค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้เราว่าแบบถ้าเราฟังเรื่องคุณคัตจึโยะตอนต้นน่ะคือเขาอะตาบอดใช่ไหมคะถ้าเรานึกตามเรื่องของเขาเนี่ยการที่คนตาบอดจะจับสายจะมาเล่นดนตรีมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่แบบมันยากนะแค่แบบเราตาดีอะก็ยังเล่นไม่ค่อยได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่ค่ะก็ในบทประพันธ์ก็บอกเหมือนกันนะคะว่าคือเธออะไม่ได้อยากเล่นมาก่อนเลยแต่ก็คือคาดเดาว่าตอนนั้นนะคะเธอคงที่จะต้องทนกับความทุกข์ทางเรื่องสุขภาพของเธอนะคะแล้วในเนื้อหาเนี่ยก็บอกว่าพอแม่ค่ะทราบว่าลูกอยากเรียนโกโตะใช่ไหมคะคุณแม่ของคุณคัตจึโยะก็ตอบตกลงทันทีเลยนะคะคือไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็พาเริ่มพาลูกเนี่ยนะคะไปเข้าโรงเรียนสอน โรงเรียนดีดโกโตะนะคะกับคุณครูนะคะที่อยู่ในละแวกบ้าน ในตอนนั้นเองนะคะคุณคาคัตจึโยะอะค่ะก็ได้พัฒนาฝีมือการดีดโกโตะอะค่ะไปอย่างรวดเร็วเลยมันก็มาจากการที่เธอค่ะพยายามฝึกฝนภาคเพียรในทุกๆวันนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เออคุณคัตจึโยะเองจะมีความสุขอย่างแท้จริงจากการเล่นดนตรีนี้หรือว่าชอบเล่นดนตรีนี้จริงๆอะนะคะ เออคาดเดาว่าเป็นเพียงกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยได้รู้สึกว่าได้ใช้พลังงานบางอย่าง เต็มที่นะคะไปกับบางสิ่งบางอย่างก็พอแล้ว
อืมทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมจากที่กุ๊กกูเล่ามา ติ๊กตอกติ๊กตอก
พลังพลังซุปเปอร์มัมพลังซุปเปอร์มัม
คุณแม่เนี่ยเชื่อมั่นใน ลูกมากเลยนะ
ใช่ทุกคนยอดเยี่ยมมากแม่แม่เลย แม่ไม่ได้มองว่าลูกเป็นคนป่วยนะแม่สนับสนุนเต็มที่เลย
เออฟังว่าเขาไม่มีข้อแม้อะแล้วก็ไม่มีข้ออ้างที่จะสนับสนุนลูกเนาะก็นับถือคุณแม่ของคุณคัตจึโยะนะคะ
อืมเก่งมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะเออ
ใช่
ลูกสาวเองก็ เข้าใจความทุกข์ที่ที่ตัวเองกำลังแบบพบเจออยู่แล้วก็ค้นพบความสุขที่แท้จริงได้ด้วยนะคะ ใน หนังสือเล่มนี้ยังบอกอีกด้วยว่าคุณคัตจึโยะเนี่ยถึงแม้จะมองไม่เห็นอะแต่ก็ได้กำหนดเป้าหมายแล้วก็ท้าทายตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลในการเล่นดนตรีเนี่ยหลายรางวัลเลยเนาะตรงเนี้ยก็ทำให้มุ้ยนึกถึงข้อความหนึ่งที่ดอกเตอร์ไดสกุอิเคดะเคยกล่าวไว้ว่าผู้ที่เพียรพยายามต่อเนื่องในเส้นทางที่เลือกย่อมต้องได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน
ใช่เลยครับหมุยเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะมีความสุขเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนคนอื่นนะครับแต่ให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดในจิตใจของเรานะครับตระหนักรู้ในหน้าที่หรือว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับรู้ถึงความสุขอันเหลือล้นในชีวิตแล้วถ้าพูดอีกแบบนึงก็คือการเปลี่ยนชะตากรรมนั่นเอง
อืมค่ะซึ่งคำนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าให้เราละทิ้งตัวเองนะคะจะทิ้งไปทำไมเนาะชีวิตเรามีค่ายืนยาวมากกว่านี้ใช่ไหมคะหรือว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนร่างใหม่หรือว่าตัดสิ่งต่างๆออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่นะคะอย่างในเรื่องนี้นะคะก็หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพของคุณคัตจึโยะอะค่ะก็ไม่ได้อยากให้มองว่าเป็นจุดบกพร่องของชีวิตนะคะหรือว่าจะต้องจมดิ่งกับความทุกข์กับสภาพความเป็นอยู่ตรงนั้น เออต้องหมดหวังหมดกำลังใจนะคะ แต่อยากให้มองในมุมว่าชะตากรรมในชีวิตของเราอะค่ะสามารถก่อตั้งสภาพชีวิตภายในนะคะที่มีเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดได้ในแบบที่เราเป็นได้ค่ะ
อืม
อืม คำว่าคำว่าแบบมีความสุขได้ในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยหลายๆคนพอฟังเราคุยกันมาถึงตอนเนี้ยค่ะอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยแบบแค่เปลี่ยนความคิดหรอมันแบบมันมีความสุขได้จริงๆหรอหรือว่า เฮ้ยมันโลกสวยเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมตินะหลายๆคนอาจจะคิดตามไปก็ได้ซึ่งฟังว่ามันก็ไม่ผิด ที่เราอาจจะมองแบบนั้นได้นะคะเพราะว่าถ้าถ้าเราดูสังคมวันเนี้ยมันมีเทรนด์หนึ่งที่ฟังไปอ่านเจอมาเขาบอกว่า เอ่อคน Gen Z กับ Gen Millennial ในจีนน่ะเขามีเทรนด์ที่ชื่อว่าป่ายหลายซึ่งฟังไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงภาษาจีนกลางถูกไหมนะคะแต่ว่าความหมายมันคือปล่อยให้เน่าไปเออซึ่งคำว่าเน่าในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงพืชผักผลไม้อะไรอย่างงี้นะแต่ปล่อยตัวเองอะแบบให้เน่าไปคือคน Gen Z เนี่ยรู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายต่อแรงกดดันทางสังคมมามากและแล้วก็ยังมีความคาดหวังอีกที่แบบเฮ้ยเขาต้องแข่งขันน่ะต้องทำงานหนักต้องประสบความสำเร็จ มีรายได้สูงนะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าพยายามแค่ไหนมันก็ไร้ความหมายอยู่ดีอ่ะงั้นก็แบบปล่อยวางชีวิตไหมหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆหรือว่าแค่เลี้ยงตัวเองให้ได้ใช้ชีวิตไปวันๆก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะเออโดยที่เทรนเนี้ยมันมาจากการที่คนน่ะทำงานหนักมากหาเวลาพักผ่อนไม่ได้อันเนี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของความเหนื่อยหน่ายแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยากทำอะไรให้มันสำเร็จอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมฟังแล้วก็ ทำให้ ฉุกคิดถึงอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบตัวเราอะ ว่าหลายๆครั้งเนี่ยการที่คนคนหนึงจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เกิดจากตัวเขาคนเดียวเนี่ยแต่เป็นสิ่งแวดล้อมนี่แหละที่กระทบกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาอย่างเช่นคนที่ทำงานเก่งๆไฟแรงๆเนาะคนที่หรือความสามารถอาจจะไม่ถึงแต่ใฝ่เรียนรู้อ่ะ
อืม
อืม
วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยความกระตือรือร้นเนี่ยก็อาจจะหายไปก็ได้ไม่อยากทำแล้วเพราะอะไรงานหนัก เวลาพักน้อย สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้ตอบสนองต่อความทุ่มเทที่ทำไปเลย
อืม ใช่อาจจะมองว่าคน Gen Z เนี่ยอาจรู้สึกว่าเขา burnout ได้ง่ายใช่ไหมคะแต่อยากให้มองว่าการกระทำดังกล่าวของเขาอ่ะก็อาจจะเป็นการแสดงถึงเกราะป้องกันตัวเองก็คือป้องกันตัวเองจากอะไรป้องกันตัวเองจากความเหนื่อย เออไม่มีเวลาพักงานที่มันโหลดเกินไปนะคะป้องกันตัวเองจากคำวิจารณ์จากคนรอบข้างด้วยสภาพแวดล้อมรอบตัวอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็ถูกอย่างที่กุ๊กกูว่าเลยนะครับ แต่ก็อยากจะชวนมองอีกมุมนะครับว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะมีภาวะเบิร์นเอาท์หรือว่าเจอเรื่องยากลำบากใดๆเนี่ยครับเราเนี่ยจะต้องมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอนนะครับผมเนี่ยก็อยากให้ใครที่ฟังอยู่นะครับลองย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่เราเพียงเป็นเด็กเข้าเรียนเนาะทำงานและก็มีครอบครัวเราต่างก็เติบโตมากับปัญหาต่างๆมากมายและเราเนี่ยก็ผ่านมาได้ทุกครั้งถึงแม้จะยากแค่ไหนก็ตามและครั้งนี้ครั้งไหนเราก็จะผ่านมันได้เช่นกันนะครับหากเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ในเรื่องใดก็จงมองไปข้างหน้าและสร้างความสุขนั้นขึ้นมาตามแบบฉบับของแต่ละคนนะครับ ขอให้ประดับชีวิตจิตใจของเราให้แข็งแกร่งและงดงามดุจดังอัญมณีอันล้ำค่า
อืม
อืมให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะจากที่พี่โนริโอพูดเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะออกจากงานใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ชอบงานนี้หรือไม่อยากทำแล้วเนาะถึงเราออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราอะค่ะจะไม่อยากทำอะไรเลยหรือว่าทำอะไรไม่เป็นเลยขอให้ทุกคนนะคะเชื่อว่า เออเราอะค่ะอยากค้นหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันได้ค่ะ
อืมพอครูกูพูดฟังนึกถึงแนวคิดหนึ่งเลยค่ะของนักเขียนชาวรัสเซียเขาชื่อว่ามิคาอิลโชโลคอฟเขาพูดไว้ดีมากเลยนะเขาบอกว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยคือช่างตีเหล็กของความสุขของเราเองอืมซึ่งดรอิเคดะประธานองค์กรโซคาสากลนะคะก็บอกกับเราเอาไว้นะคะว่าขอให้เราเนี่ยแข็งแกร่งอย่างกับเหล็กกล้าแข็งแกร่งเหมือนดาบชั้นดีแล้วก็ยืนหยัดขึ้นในฐานะปราชญ์และอารยบุคคลชั้นดีพอฟังประโยคนี้เราจะเห็นคำว่าเหล็กแล้วก็ดาบที่ดีใช่ไหมคะซึ่งมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ๆก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกอะไม่ได้แบบเกิดมาก็เป็นแบบเหล็กที่ดีเลยเป็นดาบที่ดีเลยอย่างนี้นะแต่หมายความว่าคนที่จะทำให้ดาบเนี้ยมันแข็งแกร่งขึ้นค่อยๆตี
อืม อืม
ความสุขของเราขึ้นมาเนี่ยก็คือตัวเราเองอะที่เรานี่แหละที่ต้องลองสร้างมันขึ้นมาเองอะนะคะ
สำหรับเรื่องที่เราสี่คนนะครับคุยกันมาในวันนี้เนาะนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะก็ขอให้แต่ละคนเนาะคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับนั่นก็คือจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่เราต้องพบเจอในชีวิตอย่างไรก็ตามเนาะไม่ว่าเราจะมีความทุกข์แค่ไหนก็ตามเราสามารถเปลี่ยนความทุกข์ยากต่างๆให้เป็นความสุขเพื่อชัยชนะของชีวิตของเราได้ เพราะเราคือผู้เขียนบทละครชีวิตของเรามาเองนะครับมาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสิ่งที่เราหลงใหลในการสร้างความสุขให้กับตัวเองคนที่เรารักและผู้คนรอบข้างไปด้วยกันนะครับ
Happy Voice Podcast Awakening Your Heart เสียงแห่งความสุข ปลุกกำลังใจ